สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ วันนี้เอาบทความจากวิกเตอร์มองนะครับ Six Life Lessons That Gave Me Goosebumps When I Finally Understood Them นะครับแปลว่าบทเรียนชีวิตที่แบบโอ้พอเข้าใจแล้วขนลุกเลยประมาณนี้นะครับ อันแรกฮะเขาบอกว่า people don't hurt you your expectations do นะครับคนไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่ว่าความคาดหวังของเราต่างหากที่ทำร้ายเรานะครับ เราอาจจะเคยคิดว่าความเจ็บปวดจากการถูกทรยศ ความผิดหวังอกหักมาจากการกระทำของคนอื่นนะฮะ เอามักจะโทษคนอื่นที่ปฏิบัติต่อเราไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่หายไปเพื่อนร่วมงานที่คอยบั่นทอนเรา คนรักที่ไม่ได้รักเราในแบบที่เราต้องการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ว่าความเจ็บปวดส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นทำ แต่มาจากสิ่งที่เราคาดหวังให้พวกเขาทำต่างหาก ลองคิดดูนะครับ เราคาดหวังให้เพื่อนเราหวังดีจงรักภักดีกับเรา เราคาดหวังให้แฟนเราเข้าใจเราเสมอ เราคาดหวังความยุติธรรมความเมตตาการตอบแทน แต่โลกนี้ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของเรา โลกนี้ไม่ได้หมุนไปตามความคาดหวังของเรา มันเคลื่อนที่ไปตาม ตรรกะของมันเอง หรือมันอาจจะบอกได้ว่ามันเคลื่อนที่ไปตาม chaos theory ความวุ่นวายของมันเองก็ได้นะครับ โดยไม่สนว่าเราคิดว่าอะไรควรจะเกิดขึ้น เราอาจจะเคยทำงานกับเพื่อนที่ไว้ใจมากๆนะครับ คนที่เราเชื่อเสมอว่าเขาจะอยู่ข้างเรา ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่เราเสมอในยามทุกข์ยาก แล้ววันหนึ่งเขาก็อาจจะหายไปแบบนี้เป็นต้น เราจะรู้สึกโกรธมากรู้สึกถูกทรยศ แต่ว่าเราต้องถามตัวเองว่าไอ้ที่เจ็บปวดเนี่ยมันเป็นที่เราเจ็บปวดเพราะการกระทำของเขา หรือเป็นเพราะว่าเราคาดหวังว่าเขา จะต้องทำตัวแตกต่างจากนี้กันแน่นะครับ เมื่อเราตระหนักว่าความคาดหวังเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นเอง เราจะได้รับสิ่งที่มีค่ามากคืออิสรภาพ เราจะเลิกโทษคนอื่นที่เขาไม่ทำตามสิ่งที่เราคาดหวัง เราจะเริ่มมองเห็นผู้คนตามแบบที่เขาเป็น ไม่ใช่แบบที่เราอยากให้เขาเป็น ในการยอมรับผู้คนตามแบบที่เขาเป็นไม่ไม่ใช่แบบที่เราอยากเขาเป็นนั้น สิ่งที่เราจะได้คือความสงบสุข ซึ่งเป็นของที่มีค่ามาก อันที่สองอิสรภาพไม่ใช่การไม่มีกฎ แต่คือการมีพลังที่จะเลือกกฎของตัวเองได้ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า freedom isn't the absence of rules it's the power to choose your own rules นะฮะคือคนชอบคิดว่าอิสรภาพเนี่ยแปลว่าเอ้ยมันต้องไม่มีกฎอะไรเลยทำทุกอย่างได้ตามใจชอบนะครับไม่มีข้อจำกัดไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครมาบอกว่าเราต้องทำอะไร แต่อิสรภาพไม่ใช่แบบนั้น อิสรภาพไม่ใช่การทำสิ่งอะไรก็ได้ตามใจชอบ เมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากทำไอเนี่ยจะนำไปสู่ความวุ่นวาย อิสรภาพที่แท้จริงไม่ใช่การหนีจากกฎ แต่เป็นการสร้างกฎของตัวเอง คือความสามารถในการเลือกกฎที่เราจะใช้ชีวิต เลือกวินัยที่เราจะบังคับตัวเองได้ มันคือการกำหนดว่าความสำเร็จความรักและจุดหมายในชีวิตของเรา ควรเป็นไปตามมุมมองของเรา ไม่ใช่มุมมองของคนอื่น ไม่ใช่มุมมองของสังคม มันคือการตั้ง boundaries หรือว่าขอบเขตที่ปกป้องพลังงานของเรา การตัดสินใจที่สอดคล้องกับคุณค่าหรือ values ที่เรายึดถือ แม้มันจะยากก็ตาม คุณอาจจะเคยเจอคนที่ปฏิเสธโครงสร้างปฏิเสธระเบียบปฏิเสธวินัยทุกอย่างในชีวิตโดย คิดว่ามันจะทำให้พวกเขานั้นเป็นอิสระ แต่สิ่งที่พวกเขาได้เนี่ยตรงกันข้ามอิสระโดยสิ้นเชิงเลยเขาได้การเสพติด ความวิตกกังวล การสูญเสียทิศทางโดยสิ้นเชิงพวกเขาไม่ได้อิสระเลยแต่เขาตกเป็นทาสของแรงกระตุ้นที่กระโดดมากระโดดไปแบบนี้ต่างหาก ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วมุมมองเราจะเปลี่ยนไปหมด เราจะตระหนักว่าการตั้งกฎของตัวเองอย่างตั้งใจจงใจและมีสติคือเส้นทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง กฎที่ว่า ต้องตื่นเช้ากฎที่ว่าต้องทำงานแม้ไม่อยากทำกฎที่ว่าต้องรับผิดชอบต่อความล้มเหลวของตัวเองสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อจำกัดเลย แต่เป็นเครื่องมือที่สร้างพลังงานให้กับเรา วินัยไม่ได้กักขังคุณแต่มันเป็นรากฐานของการสร้างสิ่งที่มีความหมายเหมือนที่คิปโชเก้ว่าไว้นั่นแหละข้อที่สาม ความใส่ใจคือรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดของความรักเมื่อก่อนเราจะเคยคิดว่าความรักคือการแสดงออกที่ยิ่งใหญ่คำพูดที่กำลังใจของขวัญแพงๆอะไรที่มันเวอร์วังอลังการนะฮะของหรูหราอะไรพวกนี้แต่จริงความรักมันคือความใส่ใจและความใส่ใจนั้นเป็นสิ่งที่ให้กันได้ยากมากสมมุติเรานึกถึงความรักกับใครสักคนหนึ่งเราจะพบว่าบางทีเรานึกว่าเราใส่ใจเขาแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราไม่ได้ อยู่กับปัจจุบันเราวอกแวกเรากำลังทำนู่นทำนี่อยู่ไม่ได้ตั้งใจฟังเขาจริงๆเหล่านี้จึงไม่ใช่ความรักที่แท้จริงความรักคือ การใส่ใจความรักคือคุณภาพของเวลาที่คุณมอบให้เขา ความใส่ใจที่แท้จริงไม่แบ่งแยกความใส่ใจที่แท้จริงทำให้คนนั้นรู้สึกว่าเขามีตัวตน คุณเคยอยู่ในการสนทนาที่คู่สนทนาเหลือบมองโทรศัพท์บ่อยๆไหมมันเป็นการรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธใช่หรือไม่นั่นเป็นเพราะว่าเรารู้สึกแบบนั้นก็คือความใส่ใจคือความรักนั่นเองดังนั้นนี่คือวิธีการ ที่เราจะเข้าใจว่าความรักเป็นยังไง ข้อที่สี่ความสำเร็จนั้นเงียบแต่ความสงบนั้นดังกึกก้อง Success is quiet but peace is loud แปลว่าอะไร เคยมีช่วงหนึ่งที่ผู้เขียนเขาบอกว่าเขาคิดว่าความสำเร็จคือการได้ความสนใจการได้รับการยอมรับจากสาธารณะการยกย่องชมเชยหรือการยืนยันจากภายนอกนะฮะ แต่เมื่อเราเริ่มเห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเราจะเริ่มเห็นรูปแบบที่แปลกประหลาด คนที่เสียงดังที่สุดไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดนั้นกลับเงียบมุ่งมั่นและไม่หวั่นไหวเราไล่ตามความสำเร็จเพราะเราคิดว่ามันจะทำให้ตัวเองมีค่าพอแต่เมื่อเราบรรลุเป้าหมายภายนอกเหล่านั้นเงินการยอมรับสถานะ เราก็เรียนรู้ว่ามันไม่ได้ส่งเสียงดังเลย ความสำเร็จนั้นเงียบ มันเป็นแค่ตัวเลขในบัญชีธนาคารหรืออาจจะเป็นความสำเร็จเล็กน้อยที่เราบรรลุ แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความสงบ ความสงบที่แท้จริงนั้น กึกก้องมันคือความเงียบชนิดที่เติมเต็มหัวใจคุณและบอกว่าคุณอยู่ตรงที่ที่คุณควรจะอยู่ มันคือความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้เมื่อคุณอยู่กับคนที่สบายใจกับตัวเองคุณเดินเข้าไปในห้องที่มีพวกเขาอยู่คุณรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง มันเป็นความกึกก้องที่ไม่มีเสียง ไม่มีความตึงเครียดไม่มีความไม่มั่นคงไม่ต้องการการยืนยันจากใครแค่ดำรงอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณยังต้องตะโกนกับความสำเร็จของคุณ มันแปลว่าบางอย่างอาจจะไม่มั่นคงอย่างที่คุณคิด ถ้าชีวิตคุณเต็มไปด้วยเสียงรบกวน โอกาสที่คุณยังมองหาความสงบก็ยังมีสูงอยู่ การไล่ตามความสงบแทนความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องละทิ้งความทะเยอทะยาน มันเป็นการจัดเรียงเป้าหมายใหม่ของคุณ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่นำมาซึ่งความสงบอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การดูดีจากสายตาคนภายนอก อันนี้ขอบอกจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอคนที่เขาแบบ success มากๆแบบพีคจัดเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ คือเขารู้สึกสบายสบายในที่ที่เขาอยู่เสมอ เขาไม่รู้สึกว่าต้องการพิสูจน์อะไรอีกแล้ว ข้อที่ห้า คุณอยู่ห่างจากชีวิตที่แตกต่างเพียงหนึ่งการตัดสินใจเท่านั้น ผู้เขียนนะคุณวิกเตอร์มองบอกว่าข้อนี้ทำให้เขาสะเทือนใจอย่างรุนแรงเมื่อเข้าใจมันในที่สุด มันง่ายที่จะรู้สึกติดกับดักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ไร้อนาคตความสัมพันธ์ toxic วงจรของการผัดวันประกันพรุ่งและชีวิตที่รู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจ คุณอาจจะเคยเจอใครบางคนที่ใช้เวลาหลายปีในงานที่เขาเกลียดเขาบ่นเขารู้สึกสิ้นหวังและเขารู้สึกเขาไม่มีทางออก แต่ในวันหนึ่งในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังเขาตัดสินใจทำงานอื่นๆที่แตกต่างออกไป การตัดสินใจครั้งนั้นครั้งเดียว ก่อต่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ภายในไม่กี่เดือนชีวิตของคนนั้นเปลี่ยนไป ดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ เรื่องนี้ใช้ได้กับทุกเรื่อง การตัดสินใจที่จะมีบทสนทนาที่ยากลำบากเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น อาจจะทำให้ชีวิตคุณแตกต่างไปเลย การที่คุณตัดสินใจย้ายออกจากเมืองที่คุณอยู่ ไปอีกเมืองหนึ่ง เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ชีวิตคุณแตกต่างไปนะครับ การตัดสินใจที่จะเลิกหาข้อแก้ตัวและลงมือทำ ชีวิตคุณแตกต่างไปหลังจากนั้น คนส่วนใหญ่รอเวลาที่สมบูรณ์แบบ แต่ความจริงก็คือ เวลาที่สมบูรณ์แบบนั้นไม่มีอยู่จริง เราเป็นคนที่สร้างเวลานั้นขึ้นมาเอง อนาคตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอะไร มันถูกหล่อหลอมโดยทางเลือกของพวกเรา และนี่คือความจริงที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่าง หรือต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคราวเดียว แต่คุณต้องตัดสินใจครั้งเดียวที่จะเริ่มเส้นทางใหม่ อันที่หก สิ่งที่ตรงข้ามกับความรักไม่ใช่ความเกลียด แต่เป็นความเฉยเมย หลายคนอาจจะเข้าใจว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับความรักนั้นคือความเกลียด แต่สิ่งที่เจ็บปวดมากกว่าคือความเฉยเมย เมื่อคุณหยุดสนใจบางสิ่งหรือบางคนเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่เฉยเมย และนั่นหมายถึงว่าคุณตัดขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่หล่อเลี้ยงความรัก และความเข้าใจและการเติบโต ลองลงไปดูก็ได้ครับว่าความเฉยเมยเนี่ยมันน่ากลัวมากกว่าความเกลียดอีก นะฮะ มันเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่า นั่นสอนบทเรียนให้เราได้ว่าเมื่อคุณห่วงใยใครสักคน แม้ว่าความรู้สึกจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม คุณยังต้องเชื่อมต่อกันอยู่เสมอ ความโกรธหรือความหงุดหงิดอาจเป็นสัญญาณบอกว่าคุณยังใส่ใจ แต่ความเฉยเมยแปลว่าคุณไม่ใส่ใจอีกแล้ว และนั่นอาจจะ รุนแรงมากกว่าคำพูดใดๆ นั่นเองนะครับ บทเรียนชีวิตพวกนี้ฟังฟังเพลินๆแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันมันก็โอเคเนาะมันก็ฟังดูแล้วก็ก็ได้ก็ได้คิดอะไรดีนะครับ แต่ความจริงก็คือกว่าเราจะเข้าใจบทเรียนเหล่านี้ได้เนี่ย มันต้องเจอเอง มันต้องเข้าใจเองนะฮะเหมือนคำพูดที่ว่า five minutes to understand lifetime to master ของบางอย่างเนี่ยฟังห้านาทีก็รู้เรื่องละว่า เรื่องมันคืออะไร แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะเข้าใจมันจริงๆ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ